สวัสดีค่ะ โครงการ Origin Plug and Play E ยี่สิบสอง Station โครงการคอนโดมิเนียมพร้อมอยู่ติดถนนสุขุมวิทใกล้รถไฟฟ้าสายสีเขียว บี ที เอส สายลวด ศูนย์ เมตร เข้าเมืองง่ายเดินทางสะดวก Grand Lobby ขนาดใหญ่แบบ Double Volume ให้ความรู้สึกกว้างขวางและหรูหรา Mailbox ของโครงการออกแบบมาอย่างเป็นระเบียบปลอดภัย แยกตู้ชัดเจนตามห้อง
พร้อมระบบล็อกแน่นหนา
Private Lounge พื้นที่ที่ออกแบบมาเพื่อลูกค้าคนพิเศษโดยเฉพาะ ให้ความรู้สึกสงบเหมือนอยู่ใน Lounge ของโรงแรม ชั้น สอง ของโครงการจะเป็นโซน Co-working Space และห้อง Private Meeting Room ค่ะ
ชั้น สอง จะพบกับ Co-working Space พื้นที่โปร่ง โล่ง สบาย ให้คุณทำงานได้ทุกวันอย่างมืออาชีพ รวมถึงห้อง Private Meeting Room ห้องประชุม ห้องทำงานแบบส่วนตัว พื้นที่นี้ช่วยให้คุณทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ โดยสามารถทำการจองง่ายๆ ผ่านแอปพลิเคชัน
ที่บริเวณชั้น เก้า จะเป็นส่วนกลางสำหรับสัตว์เลี้ยงแสนรักของคุณ โดยจะแบ่งเป็นห้อง Cat Club และห้อง Dog Club ค่ะ
ห้อง Dog Club พื้นที่นี้ออกแบบมาเพื่อให้น้องหมาวิ่งเล่น ปลดปล่อยพลังแบบปลอดภัยในห้องแอร์เย็นสบาย ห้อง Cat Club พื้นที่ที่ทั้งปลอดภัย เงียบสงบ และมีมุมให้ปีนป่ายเล่น มีมุมให้น้องได้พักผ่อนในมุมที่เขาชอบ ทุกอย่างออกแบบมาเพื่อน้องแมวจริงๆ
เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมห้องขนาด ยี่สิบสอง ตารางเมตร และ ยี่สิบเจ็ด ตารางเมตรของโครงการกันนะคะ Sky Lounge พื้นที่พักผ่อนบนชั้น ยี่สิบห้า ของโครงการค่ะ
ออกแบบมาเพื่อให้ผู้พักอาศัยสามารถใช้พื้นที่ในการพักผ่อน ชมวิว หรือทำกิจกรรมต่างๆได้
Sky Fitness พื้นที่กว้าง อุปกรณ์แน่น สาย cardio สาย weight หรือโยคะที่นี่มีครบค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้นบนสุดของโครงการค่ะ ที่ชั้นนี้จะมีในส่วนของ Swimming Pool และ Sky Garden ค่ะ Swimming Pool สระว่ายน้ำขนาด Half Olympic เป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือ
ที่เหมาะสำหรับออกกำลังกาย หรือแค่นั่งผ่อนคลาย เพื่อ refresh ร่างกายพร้อมวิวสวยๆที่ไม่เหมือนใคร
Rooftop Garden มุมพักผ่อนที่พร้อมให้ใช้งานได้ในทุกวัน
มีมุมนั่งเล่น เดินเล่น รับลม พร้อมชมวิวแม่น้ำและทะเล แบบกว้างสุดสายตา
เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้มีโอกาสต้อนรับและดูแลท่านในฐานะลูกบ้านคนพิเศษของเรา ขอบคุณค่ะ